รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องอายุ 3 เดือน อยู่สุขุมวิท101เงินเดือน 15,000
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีงานแม่บ้านแล้วก็แม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงหรือพี่เลี้ยงน้องมาฝากนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปดูงานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดงานดีๆที่ผมจะมาอัปเดตให้นะครับ โอเคครับเราไปดูงานกันดีกว่าว่าวันนี้มีงานที่ไหนบ้าง แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็วันหยุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีนายจ้างกี่คนนะครับ ไปดูกันนะครับ
บ้านหลังที่1นะครับ รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องอายุ 2 ขวบนะครับ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่พหลโยธิน 5 อารีนะครับ เงินเดือนก็เริ่มต้นที่ 14,000 บาทนะครับ หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดก็นายจ้างจะจ่าย OT ให้วันละ 600 บาทนะครับ ถ้าใครที่สนใจงานหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทร 090-563-5554 ติดต่อคุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 2 รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องอายุ 1 ขวบนะครับ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์นะครับ เงินเดือนก็เริ่มต้นที่ 14,000 บาท หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาทนะครับ สนใจงานโทร 090-563-5554 คุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 3 รับสมัครแม่บ้านกึ่งช่วยดูน้องอายุ 4 ขวบนะครับ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่กาญจนาภิเษกนะครับ เงินเดือนก็เริ่มต้นที่ 13,000 บาทนะครับ หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาท สนใจงานโทร 090-563-5554 คุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 4 รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องอายุ 3 เดือน สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่สุขุมวิท 101 เงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาทเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่สนใจงานก็โทร 090-563-5554 คุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 5 นะครับ รับสมัครแม่บ้านกึ่งช่วยดูน้องอายุ 2 ขวบ สถานที่บ้านนายจ้างอยู่ที่พระราม 2 เงินเดือนอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเราไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาท สนใจงานโทร 0905635554 คุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 6 นะครับ รับสมัครแม่บ้านกึ่งช่วยดูน้องอายุ 8 เดือน สถานที่บ้านนายจ้างอยู่ที่วัชรพล เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าเราไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาทนะครับ สนใจงานโทร 0905635554 คุณต่อนะครับ บ้านหลังที่ 7 รับสมัครแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงน้องอายุ 1 ขวบ สถานที่บ้านนายจ้างก็อยู่ที่อโศกนะครับ เงินเดือนก็อยู่ที่ 14,000 บาท หยุดเดือนละ 4 วัน ถ้าไม่หยุดก็จะได้ OT วันละ 600 บาทนะครับ สนใจงานโทร 0905635554 คุณต่อนะครับ